นอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของผู้เสียชีวิตนั้นก็คือยังมีอีกบางส่วนนะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะเรื่องนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจพระภิกษุสามเณรค่ะที่ประสบเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงรถยนต์นะในอำเภอสะบ้าย้อยค่ะแล้วก็มีการเผยเส้มาตรการลักดูแลพื้นที่เพื่อสงบความเรียบร้อยค่ะ ที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางปวีริสาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาแล้วก็นายอำเภอสะบ้าย้อยค่ะเดินทางเข้าเยี่ยมพระภิกษุสามเณรที่ยังคงพักรักษาตัวซึ่งทุกรูปเนี่ยก็อาการปลอดภัยสภาพจิตใจเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วมีเพียงสามเณรโภคนิตโมราซินอายุ11ปีค่ะที่ได้รับบาดเจ็บเศษกระจกเนี่ยกระเด็นถูกที่ศีรษะนะเป็นแผลถลอกเล็กน้อยค่ะทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์และก็ทีมสหวิชาชีพค่ะ
นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยนะครับว่าจังหวัดก็ได้มีการผนึกกำลังดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยการวางมาตรการป้องกันการระงับและการยับยั้งรวมไปถึงการดูแลพื้นที่ให้มีความสงบเรียบร้อยครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนห่วงปีที่ผ่านมาในจังหวัดสงขลาบ้านเราไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ6 เดือนเลยก็ว่าได้ทางนี้ครับจังหวัดสงขลาได้มีการประกาศยุติความรุนแรงทุกรูปแบบและก็มีมาตรการต่างๆในพื้นที่โดยเน้นเรื่องสำคัญครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนประการแรกเลยก็คือเรื่องของการดูแลด้านการอำนวยการสั่งการให้มีความถูกต้องชัดเจนและก็มีความเป็นเอกภาพโดยเฉพาะฝ่ายพลเรือนสองครับการจัดกำลังดูแลคุ้มครองพื้นที่โดยเฉพาะเซอำเภอของจังหวัดสงขลากำชับต้องดูแลตั้งแต่ระดับอำเภอตำบลชุมชนหมู่บ้านโดยชุดคุ้มครองนะครับสามครับมาตรการป้องกันระงับยับยั้งและการดำเนินการตามกฎหมายตามบทบาทของกระทรวงมหาดไทยและก็กรมการปกครองและเซครับก็คือการดูแลสถานที่เชิงสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นนั่นเองครับ
ทางนี้ค่ะก็เชื่อว่าการดำเนินการตามเสมาตรการลักย่างเข้มงวดก็จะสามารถดูแลพื้นที่และก็ประชาชนได้ส่วนปมประเด็นความขัดแย้งทางศาสนาเนี่ยนะสิ่งนี้ค่ะไม่อยากให้เอามาเป็นความเชื่อมโยงนะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็แน่นอนว่าไม่มีใครเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นนะว่าปามแล้วก็ยืนยันนะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่ทอดทิ้งค่ะพร้อมดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ
นะครับอย่างที่บอกกับบางส่วนเนี่ยก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทางผู้ว่าและการหน่วยงานสหวิชาชีพหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้าไปเยี่ยมเยือนนะครับเยี่ยมเยือนในที่นี้เนี่ยนอกจากจะให้เงินเยียวยาแล้วอะไรแล้วเนี่ยเข้าไปดูแลจิตใจเหมือนกัน
รักษาตัว ค่ะ ค่ะ สภาพจิตใจด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆต่อการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ